สื่อเวียดนามเผย โฟร์ที นักตบสาวคนเก่ง รับทรัพย์มโหฬารเล่นลีกตุรกี สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารเกี่ยวกับวอลเลย์บอลมาอัปเดตให้ทราบกันค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หลังจากที่ทานทิทานทุย หรือ โฟร์ที กัปตันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม เตรียมย้ายไปเล่นลีกอาชีพประเทศตุรกี กับคูเซโบรู ทีมอันดับ ห้า บนลีกสูงสุดของวอลเลย์บอลตุรกีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เซ็นสัญญาเป็นเวลา สิบ เดือน เพื่อช่วยเสริมแกร่งทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่เป็นนักวอลเลย์บอลเวียดนามคนแรกที่ได้ไปลุยลีกยุโรป สื่อเวียดนามรายงานว่าทานทิทานทุยได้รับค่าเหนื่อยจากการไปเล่นลีกตุรกีครั้งนี้สูงถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินเวียดนาม หกพัน ล้านดอง คิดเป็นเงินไทย เก้าล้านสองแสนบาท ภายในสัญญาระยะเวลา สิบ เดือน ทั้งนี้หลังข่าวดังกล่าวรายงานออกไป แฟนลูกยางในยุโรปรวมทั้งตุรกีบางส่วนมองว่าได้รับเงินสูงไป โดยแสดงความคิดเห็นว่า ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐก็พอแล้ว สองแสนห้าหมื่น แพงเกิน มันแปลกมากที่ต้องจ่ายเงินจำนวนนี้ให้นักตบที่ไม่เคยไปยุโรปมาก่อน ขณะที่บางส่วนก็เห็นต่างออกไปโดยบอกว่า แม้จะถูกประเมินต่ำเกินไปในยุโรป แต่เธอก็มีชื่อเสียงมากในเอเชีย และถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เก่งที่สุดที่นั่น ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ